เลขอะไร หก หนึ่งหกหรือเลขเก้าหกเก้า ไม่ยากไม่จ้า
เป็นระยะเวลากว่า สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับในการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งอย่างแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ เพชรภัควรรธน์ลูกชายของแม่ผึ้งมีการทำบุญในวันครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของแม่ผึ้งครับพร้อมกับมีการล้วงไหโชว์เลขเด็ดด้วยครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรำลึก สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มีการจัดงานรำลึกนะครับทั้งที่วัดทับกระดานและวัดภาษีครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยด้านไกรสอนแสงอนันต์และก็ลูกชายเพชรภัควรรธน์ได้ร่วมทำบุญและไหว้ขอพรหุ่นแม่ผึ้งด้วยครับ โดยก่อนเริ่มพิธีวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการนำหุ่นแม่ผึ้งอีกหนึ่งหุ่นมาวางประดับไว้ตรงหน้าตู้กระจกของหุ่นเดิมมีช่างมาแต่งหน้าให้ครับซึ่งหุ่นนี้เนี่ยทำขึ้นเพื่อให้แฟนๆที่อยากจะใกล้ชิดอยากจะสัมผัสหุ่นสามารถสัมผัสได้เพราะปกติหุ่นเดิมจะไม่สามารถจับได้ ซึ่งบริเวณตู้กระจกของหุ่นแม่ผึ้งได้มีการจัดตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีแดงเป็นดอกไม้ที่แม่ผึ้งชอบด้านนักแสดงสาวปูปรยาก็ได้ส่งพวงมาลัยดอกกุหลาบสีแดงพวงใหญ่มาร่วมด้วยเป็นประจำทุกปีครับ หลังจากนั้นมีการเริ่มพิธีทางศาสนาพราหมณ์ทำพิธีอัญเชิญเทวดาจัดโต๊ะหมู่บายสีผลไม้หัวหมูอาหารคาวหวานมีพระสงฆ์ร่วมสวดทำพิธีบรรยากาศนะครับประชาชนร่วมด้วยร่วมรวมถึงเพชรพุ่มพวงและคุณพ่อไกรสอนเช่นกัน หลังจากทำพิธีเสร็จครับด้านเพชรนำพวงมาลัยไปคล้องตรงแขนของหุ่นแม่ผึ้งรวมถึงพวงมาลัยของปูปรยาไว้ในตู้กระจกด้วยด้านคุณพ่อไกรสอนบอกกับหุ่นแม่ผึ้งนะครับว่ายังคิดถึงเสมอพร้อมทั้งล้วงไหปิงปองครับโดยเพชรซึ่งได้เลขที่ออกมาเลขอะไรไปดูคลิปกันครับ
เลขอะไร หนึ่งหกหรือเลขเก้าหกเก้า ไม่ยากไม่จ้า เก้ากลับหัวหก ตรงเป๊ะ
สอง
สอง
สอง สอง
ขอศูนย์อีกตัว
เอาอีกตัวหนึ่งนะคะ
ขอแปดไม่รู้อร่อยจัง
ตัวหนึ่งศูนย์
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าศูนย์จริงๆ
เก้าสองศูนย์นะคะ
เก้าสองศูนย์ค่ะ
เก้าสองศูนย์ เฮงไหมพ่อ เฮงไหม
พ่อบอกว่าได้พอศูนย์อีกตัวศูนย์เลยอ่ะ
มาสัมภาษณ์